ยังอยู่เกาะติดสถานการณ์ตลอดเลยนะพี่แว่นนะ ไม่กินส้มตำเหรอ อยากทำอะไรก็ทำไปโดยที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนจากที่ ไหลกลาง Channel จ้า
นี่พี่รายการไปนี่
เออ
วิ่งมา200 โล
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องด่วนกับของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนหนูนะคะ ชื่อวินวินเขา ลืมแก้วแปรงค่ะ <laughs> ดูค่ะ ลืมทั้งช้อน ยาสีฟัน และก็ <laughs> อย่าพูด <laughs> ลืมพูด <laughs> ลืม เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเอามาคืนให้โต๊ะเฮ้ยวันนี้พี่แม่กูไปงานบวชไปดูกัน นี่นะ นี่จะได้อันนี้นะ งานบวชของใครวะ เดี๋ยวอ่านก่อน นะ อ่านเองด้วยนะเฟ้ยไม่อ่านให้ แถมมีหวยด้วยดู หวยเยอะเลย เนี่ยหวย กุมภา กันกาดักกะดา ดักกะดาดักกะดาดักกะดา <laughs> พอถึงธันวาหรือลา ก่อนยาวันที่1เนี่ย อ่านเองนะ นี่นะ โตซานอย่าลืมเอามาคืนด้วยนะเว้ยแก้แปลงมึงลืมอ่ะไอโตมึงลืมของมึงอ่ะ